สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับผมวันนี้ผมมาในหมวดของไมค์ครับ ตัวนี้เป็น Primaxx WS-MIC-003 MIC นั่นนะฮะผมอ่านเป็นไมค์เลยแล้วกันจะได้ง่ายนะฮะ MIC 003 นะครับผมนี่อย่างที่ทุกคนเห็น เรามาดูตัวกล่องกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะลักษณะเขาเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะฮะลักษณะเขามองลงไปจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าไมค์ลักษณะมันเป็นอย่างนี้พอเปิดมาข้างๆนะครับข้างๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมมีมิลลิวัตต์บอก มีคลื่นเสียงบอกนะครับบอก frequency ทุกอย่างเลยและในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับตรงนี้แล้วบอก มัลติมีเดียไมโครโฟนนะครับผมก็เป็นมัลติมีเดียไมค์ผมอยากเห็นแล้วว่าด้านในจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันแล้วกันว่าด้านในเป็นยังไงเชิญชมเลยฮะ ว้าว เย้ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้มันก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ผมมองดู และที่สำคัญคือตัวนี้วัสดุแตกต่างด้วยนะครับ ไม่ใช่พลาสติกธรรมดานะครับ นี่นะฮะ ผมจะอธิบายให้ฟังเนี่ยสิ่งที่เขามีมาให้นะก็มี 2 อย่างก็คือขาตั้งไมค์นะครับ แล้วก็ไมโครโฟนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ไมโครโฟนกันก่อน ตัวนี้เป็น metal panel นะครับผมทั้งตัวเลยนะครับผมนี่นะฮะ เป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับใครที่จะใช้ก็ ให้มีความระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะนำไฟฟ้าหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่าผมเป็นผมใช้บ่อยนะครับเกี่ยวกับไมค์อะไรอย่างนี้ก็พยายามดูพื้นอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเป็นพื้นปูนอาจจะ ดูดอะไรอย่างนี้โดนปากแล้วโอ้ยเจ็บปากอะไรอย่างนี้มันก็ไม่เป็นอันตรายมากนะครับแต่อาจจะช็อตปากนิดนึง <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับทำให้เราตกใจนะครับก็อย่า อะไรมากนะครับผมก็มีพรมรองพื้นก็จะดีมากๆเลยและในส่วนของตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น สายนะครับเป็นสายไฟเบอร์และในหัวแจ็คเนี่ยตัวหัวแจ็คเนี่ยจะเป็น 3.5 มิลลิเมตรนะครับผมนี่นะฮะให้มองกันชัดๆ 3.5 มิลลิเมตรก็จะเป็นอย่างนี้นะครับและตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่ ตัว metal panel นะครับผมเวลาใช้ก็วางไว้อย่างนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับถ้าไม่จับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมนี่นะฮะเราจะใช้พื้นปูนก็ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าจะใช้อะไรอย่างนี้มันไม่ถูกกันอยู่แล้วนะครับเพราะน้ำลายออกจากปากเราไปโดนอะไรอย่างนี้มันจะเจ็บเอานะครับไม่เอานะฮะในส่วนของดีไซน์นะครับแล้วก็ port ต่างๆก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะสายตัวนี้ยาวถึง 2.2 เมตรเลยนะครับเนี่ยผมให้ดูชัดๆเนี่ยคือ 2.2 เมตรนี่ก็ประมาณ 1 เมตรนะครับรวมกับที่เหลือก็จะเป็น นี่นะครับนี่คือ 2.2 เมตรนะครับผมความยาวก็จะประมาณนี้ขนาดของหัวไมค์เนี่ยจะอยู่ที่6ถึง6คูณ5มิลลิเมตรนะครับผมตัวนี้นะฮะกำลังขับมันอยู่ที่ 20 มิลลิวัตต์นะครับผมถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวในส่วนต่อไปเราไปฟังเสียงกันดีกว่าว่าเสียงจะเป็นอย่างไรเชิญเลยฮะเย้ อยู่ในส่วนของการฟังเสียงแล้วนะครับ นี่คือเสียงจริง ๆ จากไมค์ตัวนี้นะครับ ทุกคนได้ยินชัดเจนไหมฮะ เห็นไหมครับ นี่คือเสียงจากไมค์ตัวนี้ชัดเจนเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟังอีกสักหนึ่งบทเพลงแล้วกันนะฮะ ของพี่ติ๊กชิโร่แล้วกันผมชอบมากเลยเพลงนี้นะครับ ฟ้ายังมีมน ฝนยังมีวันแรง สลักยังมีกินแบ่ง แบ่ง ไอ้งี้ <laughs> ร้องไม่ถูกนะครับ จำเนื้อได้แค่นี้นะครับ นี่คือเสียงแท้ๆเห็นไหมครับ จัดให้เต็มๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับผม ตัวนี้รับเสียงได้ตั้งแต่ 30 เฮิรตซ์ถึง 16,000 เฮิรตซ์เฮ้ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในการที่ใช้ได้นี่หาตัวเองนะครับร้องเพลงนะครับผมสำหรับใครที่สนใจลิงก์ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อหรือตัวสินค้าผมแปะไว้ด้านล่างหมดแล้วนะครับ ช่องทางการชำระเงิน มีหลากหลายช่องทางให้เลือกนะครับ เข้าไปเลือกสรรกันได้ อยากจะใช้ช่องทางไหนอะไรที่เหมาะกับตัวเองจัดเต็มได้เลย สั่ง 500 บาทขึ้นไปจัดส่งฟรี ย้ำว่าจัดส่งฟรี 500 บาทขึ้นไปนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการสินค้านะครับโปรโมชั่นดีๆ ทาง ok2home จัดมาให้ที่สำคัญคือเป็น EMS นะครับ ส่งด่วนถึงหน้าบ้านอย่างแน่นอนนะครับ ลิงก์สินค้าอยู่ด้านซ้าย และกด Subscribe ด้านขวา ขอบคุณที่รับชมฮะ